ผมมาอยู่ฮ่องกง 2 วันนะครับ ตอนนี้สภาพผมเป็นแบบนี้แล้วนะครับ รองเท้ากลายเป็นอีแตะแล้วนะ <laughs> ตุ๊กตาเขาขายตั้งแต่ข้างหน้าแล้ว น่ารักมากๆ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะ ตัวตุ๊กตานะครับ อันนี้น่ารัก อันนี้มันแกะออกได้นะ สามตัวแกะออกได้ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับ ไม่แพงนะที่ฮ่องกง น่ารักด้วย โอเคครับ ด้านหลังนี้คือปราสาทของดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มีการแสดงโชว์ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาดูการแสดงโชว์ที่เป็นพลุนะครับ เราจะมาดูพลุนะครับ ผมมาอยู่ฮ่องกง 2 วันนะครับ ตอนนี้สภาพผมเป็นแบบนี้แล้วนะครับ รองเท้ากลายเป็นอีแตะแล้วนะ <laughs> สภาพ 2 วันนะครับ โห เดินแม่งทั้งเมืองเลยนะ นั่ง MRT MTR นั่ง MTR นะครับ แล้วก็เดินทั้งเมือง ปวดเท้ามากๆเลย ตอนนี้เหลืออีแตะนะครับ อีแตะจากดิสนีย์แลนด์นะครับ อ่ะ โอเค ข้างหลังสวยงามครับ